ล่าสุด นรินทร์ผวาถูกจับคดีน้องชมพู่ รีบหิ้วหลักฐานแจ้งเอาผิดคนกล่าวหาอนาจารเด็ก เมื่อวันที่ 25 สิงหาคมที่ผ่านมาที่สภ.กกตูมพบว่า นายนรินทร์เชื้อกมตาผู้ต้องหาในคดี กระทำอนาจารหลานตัวเอง และนางชนาภาเชื้อคมตาภรรยา ได้เดินทางมาเพื่อขอยื่นเอกสารคำร้อง และพยานหลักฐานให้แก่พนักงานสอบสวนในคดี รวมทั้งมีเจตนายื่นเอกสารให้กับหัวหน้าสถานีตำรวจ นอกจากนี้ยังจะส่งหนังสือพร้อมหลักฐานทั้งหมดไปยังคณะกรรมาธิการกฎหมาย การยุติธรรมและสิทธิมนุษยชน เนติบัณฑิตยสภา ในพระบรมราชูปถัมภ์ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ และพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา โดยเอกสารสำหรับ 4 หน่วยงานข้างต้นจะส่งไปรษณีย์ไป รวมทั้งหมดเอกสารที่ทำขึ้น 6 ฉบับ โดยช่วงเวลา 16 นาฬิกานายนรินทร์และนางชนาภา เดินทางมาถึงสภ.กกตูม ได้จัดเรียงเอกสารหลักฐาน 5 ชิ้น พร้อมให้พนักงานสอบสวนได้แก่ 1. บันทึกการเรียนของโรงเรียน บ้านกกตูม 2. ภาพถ่ายของเด็กหญิงบีนามสมมุติ ผู้เสียหาย ขณะอยู่ในโรงเรียนในวันที่เกิดเหตุ 3. สำเนาใบรับรองแพทย์ 4. บันทึกข้อความของโรงเรียน ยืนยันมีการจ่ายเงินค่าทำขวัญจากผู้ปกครอง เด็กชายเอนามสมมุติ และ 5. บันทึกวิดีโอเวลาเลิกเรียนของโรงเรียนบ้านกกตูม เห็นเด็กหญิงบีนามสมมุติ ผู้เสียหาย เดินต่อแถวเพื่อกลับบ้าน นายนรินทร์และนางชนาภาได้นำเอกสารทั้งหมดเดินเข้าไปที่สภ.กกตูม โดยมีพันตำรวจโทสุริยา นพกันกำแหง สารวัตรใหญ่ สภ.กกตูมและพันตำรวจตรีธนการพระสุมาศ พนักงานสอบสวนเจ้าของคดีเป็นผู้รับเอกสารไว้ จากนั้นนายนรินทร์และครอบครัวได้เข้าไปสอบปากคำเพิ่มเติมในห้องสอบสวน พนักงานสอบสวนได้พูดคุยเพิ่มเติมเบื้องต้นระบุว่าขณะนี้ได้มีความเห็นส่งไปยังพนักงานอัยการแล้ว ทำให้ขณะนี้ไม่สามารถสอบปากคำอะไรเพิ่มเติมได้ จึงต้องรอไปยื่นเอกสารต่อ พนักงานอัยการจังหวัดในวันที่ 26 สิงหาคม โดยครั้งนี้พนักงานสอบสวนได้ให้นายนรินทร์ลงบันทึกประจำวันไว้ เพื่อเป็นหลักฐานว่าขณะนี้ผู้ต้องหาได้มายื่นเอกสารแล้ว หลังจากนั้นนายนรินทร์และนางชนาภาออกมาให้สัมภาษณ์ระบุว่าวันนี้ตนเองตั้งใจมายื่นพยานหลักฐานเพิ่มเติม ในคดีอนาจารเด็กที่ผ่านมาหลักฐาน 5 อย่างนี้ ตนเคยยื่นผ่านทนายความ ซึ่งไม่ทราบว่ามีการยื่นให้พนักงานสอบสวนหรือไม่ ส่วนตัวตอนแรกไม่ทันตั้งตัว ในการเตรียมหลักฐาน ในส่วนที่ยื่นไปกับอัยการมีเพียงคำว่าปฏิเสธที่ตนได้ให้การไว้เท่านั้น ไม่มีหลักฐานอื่นๆแต่อย่างใด ตนรู้สึกว่าตนไม่ได้รับความเป็นธรรม ตนเองพูดไม่ถูกว่ากลัวหรือไม่ที่อาจจะตกเป็นผู้ต้องหาคดีชมพู่ เบื้องต้นมาเจอที่ปรึกษากฎหมายท่านนี้จึงได้ข้อมูลว่าสามารถยื่นหลักฐานเช่นนี้ได้ หากปล่อยเรื่องนี้ไปเรื่อยๆ ยอมรับว่าตนเองเดือดร้อนแน่นอน หากติดคุก ลูกๆ2คนต้องออกจากโรงเรียนเพราะต้องใช้เงิน ตนยืนยันว่าตนบริสุทธิ์ ตนเองไม่ได้ก่อเหตุ ตั้งแต่มีคดีมาตนเองก็เครียดนอนไม่หลับ ทั้งนี้ครอบครัวตนมีปัญหาที่สุดก็คือเรื่องเงินในการสู้คดี ตอนนี้ก็หมดเงินไปเกือบ 100,000 บาท ทั้งๆที่ตนเองก็ไม่ได้ทำ ตนเองคิดว่าเรื่องที่ตนเองไม่ได้ทำ ทำไมครอบครัวต้องมาเจอกันเรื่องแบบนี้
ล่าสุด งานเข้าแล้ว โซเชียลเอาจริง ขอหมายศาลตรวจสัญญาณโทรศัพท์ สาวิตรีแม่น้องชมพู่ งานนี้ต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดว่าโทรศัพท์ของทางฝั่งพ่อแม่ของน้องชมพู่ที่มีการเปลี่ยนเครื่องใหม่วันเจอน้อง เครื่องเก่าอยู่ที่ไหน โดยทางแม่ชมพู่ไม่ได้พูดว่าอยู่ที่ใด แต่ทางผู้เชี่ยวชาญนั้นได้สันนิษฐานว่าแม่ชมพู่จะเก็บไว้ที่ที่หนึ่ง หรือนำไปขายร้านแล้ว เพราะหากเจอก็จะพบหลักฐานอีกหลายอย่าง และอาจจะสามารถปิดคดีนี้ได้เช่นกัน จากกรณีประเด็นดังกล่าวโซเชียลต่างก็ได้ตั้งข้อสงสัยว่าทำไม แม่ชมพู่ไม่ยอมแสดงหลักฐานสำคัญขนาดนี้ หากบริสุทธิ์ใจจริงก็ควรเอาออกมาโชว์ไม่ใช่ปล่อยให้ทุกคนคาใจ และตั้งเป็นข้อสงสัยแบบนี้ ล่าสุดได้มีโซเชียลได้โพสต์ข้อความพร้อมกับระบุว่า อยากเรียกร้องให้ตำรวจที่สืบคดีนี้ช่วยสืบค้นหาโทรศัพท์เครื่องเก่าอยู่ที่ไหนหรือถูกทำลายไปแล้ว ถ้าถูกขายไป ขายไปให้กับใคร และให้เช็คการโทรเข้าโทรออก และตรวจเช็คซิมเก่าอย่างถี่ถ้วน ด้วยว่าในช่วงวันที่น้องหายไปจนถึงวันที่เจอน้อง ขอหมายศาลเพื่อติดต่อทางเครือข่ายนั้นๆและดูดเสียงการพูดคุยทุกๆสายออกมา อาจจะมีคำตอบว่าคดีนี้จะจบลงอย่างไร ผมสงสัยว่าคดีนี้มีคนมีอิทธิพลมืดบังตาตำรวจอยู่ คดีนี้น่าจะได้จบ 104 วันไปแล้ว ล่าสุด ด่วนผล DNA น้องชมพู่ เมื่อวันที่ 24 สิงหาคมในขณะที่โลกออนไลน์ได้มีการตั้งข้อสังเกตจากคุณอัจฉริยะ หรือนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลืออาชญากรรมไลฟ์สดผ่านเฟซบุ๊กชมรมช่วยเหลืออาชญากรรมบอกว่าคดีของน้องชมพู่ตำรวจใกล้จะปิดคดีแล้วเพราะศพมี DNA เด็กเพียงผู้คนเดียวตนกล้าเอาหัวล้านเป็นประกันได้ สำหรับหลักฐานที่ตำรวจเก็บได้นั้นมีรายละเอียดดังต่อไปนี้เส้นขนตกบนศพรอยนิ้วมือรถของเล่นรอยนิ้วมือถุงขนมที่ตกอยู่บนเขารอยนิ้วมือแหวนรอยนิ้วมือกล่องนมต่างๆ ไม่พบ DNA ของคนร้ายแต่อย่างใด งานนี้คนร้ายอาจจะจับตัวไม่ได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นในเรื่องของการจับคนร้ายหากจับไม่ได้เพราะไม่มีหลักฐานใดที่จะเชื่อมโยงไปได้เลยอาจจะทำให้คนในหมู่บ้านกกอกไม่ปลอดภัยงานนี้ก็ทำให้ในตอนแรกนั้นทุกคนต่างหวัง DNA ในหลักฐานดังกล่าวแต่สุดท้ายกลับไม่พบ พันตำรวจเอกสุรโชค เจษฎาเดชายาสารวัตรแรมโบ้อดีตผู้กำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดอำนาจเจริญและอดีตสารวัตร กองปราบนครบาลมองว่าอาจจะไม่เจอ DNA ของคนร้ายจึงมาขอกล้องหน้ารถ ของน้าเสริมเพราะว่ากล้องหน้ารถหรือกล้องวงจรปิดเป็นพยานวัตถุที่สำคัญส่วนหนึ่ง ที่จะเห็นภาพคนร้ายคิดว่าตำรวจคงไม่มี DNA ของคนร้ายจึงไปเอาหลักฐานกล้องหน้ารถบ้านน้าเสริมเนื่องจากบ้านติดกันน้าเสริมเป็นคนสำคัญของคดีที่ให้ข้อมูลสำคัญได้ควรจะไปตรวจกล้องหน้ารถตั้งแต่วันเกิดเหตุแล้ว ขณะที่ผู้ช่วยศาสตราจารย์ พันตำรวจโทดร.กฤษณะพงษ์ภูตระกูลประธานกรรมการสถาบันอาชญาวิทยาและ การบริหารงานยุติธรรมวิทยาลัยรัฐกิจ มหาวิทยาลัยรังสิตมองว่าอะไรที่สามารถเป็นหลักฐานสืบไปถึงตัวคนร้ายได้ตำรวจก็จะนำมาพิจารณาทั้งหมดหากกู้ไฟล์ภาพได้ก็จะมีประโยชน์อย่างมากเพราะบริเวณนั้นไม่มีกล้องวงจรปิดแต่หากกู้ไฟล์ภาพไม่ได้ตำรวจก็จะไปหาเบาะแสในส่วนอื่นๆเช่นเดียวกับนายแพทย์ศักดิ์สิทธิ์บุญยลักษณ์ หัวหน้ากลุ่มงานนิติเวชโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์มองว่าหลังจากที่ขึ้นไปเก็บหลักฐานบนเขาตนยืนยันได้ว่ามากถึง 90% เด็กอายุเท่านั้นไม่สามารถที่จะเดินขึ้นไปบนภูเหล็กไฟได้อย่างแน่นอนส่วนประเด็นที่บอกว่าถึงเวลาแล้วหรือยังที่จะพักคดีผู้ช่วยศาสตราจารย์พันตำรวจโทดร.กฤษณะพงษ์ภูตระกูล ได้มองว่าแต่ละคดีมีความยากง่ายต่างกันบางคดีคนร้ายไม่ทิ้งร่องรอยไว้เลยอย่างเช่นในต่างประเทศคดีของ FBI ก็เคยมีโดยเจ้าหน้าที่จะเรียกคดีแบบนี้ว่า Cold Case แต่ไม่ได้อยู่สืบสวนเพราะอนาคตอาจจะมีเทคโนโลยีมาพิสูจน์ได้ว่าคนร้ายเป็นใครถ้า DNA หรือหลักฐานยังไม่ชัดก็ยังไม่ออกหมายจับอาจจะผ่านไป 3-5 ปี ทั้งนี้ในบ้านเราสำนวนคดีก็จะเก็บตามแฟ้มบุคคล หากตำรวจนายนั้นย้ายไปสังกัดที่อื่น คนที่มารับทำงานต่อก็จะต่อยาก แต่ถ้าจัดเก็บเป็นระบบการทำงานก็จะง่ายมากขึ้น พันตำรวจเอกสุรโชคมีความเห็นว่าคดีนี้คนร้ายทำงานเป็นทีม แล้วมีเวลาเตรียมการมาก เพราะทำงานคนเดียวทำไม่ได้ อีกทั้งตนมองว่าไม่ควรที่จะพักคดี วิธีการคือควรมาเริ่มต้นใหม่ ควรที่จะขอพนักงานสอบสวนฝีมือดีจากกองปราบปราม และควรตั้งเงินรางวัลให้สูงเข้าไว้ มีการจัดฉาก เชื่อแบกเด็กขึ้นเขาคนเดียวทำไม่ได้ คนในครอบครัวรู้เรื่องนี้ดี